สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำนะคะสำหรับจุดขายนะคะของ Samsung S25 Ultra นะคะว่ามีจุดขายอะไรบ้างที่น่าสนใจนะคะ มาดูในส่วนของจุดขายแรกนะคะ เราจะมาพูดถึงเรื่องกล้องกันนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นกล้องที่ดีที่สุดใน Galaxy นะคะและซูมสูงสุด ซูมไกลได้สูงสุดนะคะ 100 เท่านะคะ ต่อไปค่ะจุดขายที่ 2 จะเป็นในส่วนของ Audio Eraser นะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบถ่ายวิดีโอ แล้วมีเสียงรบกวนเข้ามาในวิดีโอนะคะ ลูกค้าสามารถใช้ Audio Eraser ตัวนี้นะคะ ตัดเสียงรบกวนนะคะ ซึ่งตัวนี้ค่ะตัดเสียงรบกวนได้สูงสุดถึง 6 เสียงด้วยกันค่ะ และต่อไปในส่วนของ Portrait Mode Portrait นะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบถ่ายภาพนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นแอปที่ถ่ายภาพบุคคลได้โทนสวยธรรมชาตินะคะ และยังแต่งสีให้เป็นโทนสีที่เราชอบได้ด้วยนะคะ ต่อไปค่ะก็มาดูในส่วนของBest Face นะคะ ตัวนี้นะคะเวลาที่เราถ่ายรูปกับเพื่อนหลาย ๆ คนนะคะ แล้วเพื่อนเราไม่พร้อมในรูปนะคะ เหมือนถ่ายไปแล้วรูปปิดตาอยู่หรือว่ารูปนั้นไม่สวยนะคะ เราก็สามารถปรับแต่งใบหน้าได้นะคะ ซึ่งสูงสุดนะคะ ปรับสูงสุดได้ถึง 5 ใบหน้านะคะ ต่อไปค่ะในส่วนของเลนส์นะคะเลนส์ Ultra Wide และเลนส์ Macro ใน S25 Ultra นะคะ ก็ถ่ายภาพมุมกว้างได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ดีขึ้นกว่าเดิมถึง4เท่า และสามารถถ่ายระยะใกล้นะคะ ชัดขึ้นแล้วก็เห็นรายละเอียดมากยิ่งขึ้นค่ะ ต่อไปค่ะในกับ Samsung S25 Ultra นะคะ ก็จะใช้เป็น CPU นะคะ Snapdragon 8 Gen 4 นะคะ ตัวนี้เป็นชิปเซ็ตที่เร็วแรงที่สุดใน Galaxy และยังระบายความร้อนได้ดียิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะ ต่อไปสุดท้ายก็จะพูดในส่วนของ Galaxy AI นะคะ เป็นGalaxy ที่ชาญฉลาดนะคะ รองรับภาษาไทยได้ด้วย ตัวนี้ง่ายๆก็คือเราเป็นแอปที่สามารถสั่งงานด้วยเสียง โดยที่เราไม่ต้องไปพิมพ์ค้นหาให้มันยุ่งยากนะคะ เดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดูนะคะ ก็จะเป็น เช่นเหมือนเราเดินทางไปต่างจังหวัดนะคะ แล้วต้องการค้นหาร้านอาหารที่อยู่ใกล้ๆที่เราไปเที่ยวหรือว่าไปที่ทำงานนะคะ เราก็สามารถ สั่ง พิมพ์ด้วยเสียงเข้าไปในแอป Gemini ได้เลย และมันก็จะขึ้นข้อมูลที่เราต้องการหานะคะ ขึ้นข้อมูลพร้อมแผนที่และเบอร์โทร ชัดรายละเอียดชัดเจนนะคะ ไม่เสียเวลาด้วยค่ะ ตัวอย่างที่2นะคะ สมมุติว่าเราต้องการไปเที่ยวต่างประเทศ เราก็สามารถไปดูรีวิวใน YouTube แต่ว่าเราไม่มีเวลาดู รีวิวตัวนั้น ซึ่งมันใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมง เราสามารถใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีนะคะ สรุปสถานที่ท่องเที่ยวที่ยอดนิยม แล้วก็เวลาที่ใช้ในการเดินทางที่พักใกล้ที่พักใกล้ๆอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะสรุปมาให้เราเรียบร้อยเลยนะคะ ซึ่ง Galaxy AI ตัวนี้นะคะใช้งานง่ายนะคะ เพียงแค่เราสั่งงานด้วยเสียงเท่านั้นค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ